นี่ตรงนี้นี่ครับคนก็จะเข้าดูจูราสสิกพาร์คนี่ครับ เดี๋ยวเราเดินวนไปตรงนู้นก่อนค่อยมานะครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้าแถวโกดังหกนะครับนี่ ตรงนั้นก็มีชิงช้า ร้านค้ามีน้ำพุ นี่อันนี้เป็นโซนแต่ก็ต้องซื้อตั๋วนะ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูนิดไหม นี่อันนี้น้ำพุนี่สวยงาม เป็นโซนน้ำพุนะครับ เป็นน้ำพุสวยงามครับ นี่ตรงนี้เป็นโกดังสามนะเป็นโกดังสาม นี่อันนี้ก็จะเป็น มินิโซแลนด์ นี่ครับ ก็จะมีแบบพวก เป็นรูปเป็นศิลปะ ที่เก็บเป็นความความทรงจำของ เอเชียทีคนะครับ อืม อันนี้ครับอันนี้ก็จะมีร้านค้า เดี๋ยวเราก็จะดูคร่าวๆนะ คงไม่ดูครบเนี่ยนี่เป็นโซน จูราสสิกเวิลด์นะครับ โอ้ย โอ้นี่ครับดูต้องซื้อต้องซื้อตั๋วนะครับเนี่ย ต้องซื้อตั๋ว เดี๋ยวเราเดินออกไป จุดอื่นกันต่อดีกว่า ครับถ้าจะเข้าไปโซนพวกนี้ก็ต้องซื้อตั๋วนะ อืม เดี๋ยวเราลองเดินไปโดนดูมุมนู้นดีกว่า นี่จะมีจุดซื้อตั๋ว แล้วก็เข้าคิวรอเป็นรอบๆนะ อืม
แต่มันคงจะทำหวย เข้า
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น โกดังหนึ่งนะครับ เป็นบิ๊กซีเป็นฟู้ด ฟู้ดเพจ ฟู้ดนะครับ